โอเคครับผมต้องขอสวัสดีคนดูทุกๆคนกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้มาสุ่มกิจกรรม1 M <laughs> ลูกซอง M1014 นะครับผมเรียวๆเลยไม่มีการเอาใหม่เว้ย ลูกซองแมงป่องนะครับหรือว่าลูกซองแมงงอดนั่นเองนะครับแมงงอดภาษาอีสาน มันก็เป็นแบบเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแมงป่องเนี่ยเห็นไหมฉกมันฉก ซองแบบแดงแป๊ดๆนะครับผมค่าสถานะเวล1ก็คืออัตราการยิง1เจาะเกราะ1ลดความเร็วเคลื่อนที่2นะครับผมนะถ้าอัพ8ก็จะเป็นอัตราการยิง2เจาะเกราะ1ความเร็วลดความเร็วเคลื่อนที่1นะครับผมนะ ก็จริงๆผมสุ่มไปแล้วรอบนึง นี่ผมสุ่มไปแล้วว่าผมได้นี่มา10อันแต่ว่าผมลืมว่าผมตอนนั้นแบบ เขาส่งลูกซองมาให้รีวิวอ่ะคนดูมันมีอยู่4วันนะ มันผมไปเผลอสุ่ม มาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะเพราะว่ามันออกไปหลายวันแล้วนะครับผมตอนนี้เหลือเวลา24วันนะครับผมทำคลิปวันนี้นะ โอเคไปเดี๋ยวผมสุ่มครั้งละ10ไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน ต้องเอาเวล1ก่อนนะครับผมไป เป้ง ได้มา3 4 5ได้มา5อันโอ้โห150เพชรได้มา5อันก็น้อยอยู่นะ3 4 5โอ้โหได้5อันอีกแล้ว1 2 3 4 5อุ้ย5อันอีกแล้วเดี๋ยวผมขออธิบายกิจกรรมนิดนึงเนาะเพราะว่าผม ยังไม่ได้อธิบายกิจกรรมก็คือถ้าเราสะสมอันเนี้ยครบ100แล้วก็มาสามารถแลกได้เลยนะครับผมลูกซองเวล1นะมาแลกมันจะได้เวล1นะครับแล้วก็ต้องค่อยมาอัพเอาแล้วนี่น่าจะเป็น กล่องที่เราแบบจะเอาไปอัพเวลอ่ะ อันนี้คือวัตถุดิบ หลักในการอัพเวล อ๋ออันนี้ก็คือได้เลยใช่ไหมอ๋อได้มา1โทเค็นเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสุ่มชุดมันจะเป็นกิจกรรมบูย่า เป็นชุดนี้นะครับผมประมาณนี้นะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นกล่องนี่นะครับนี่กล่องปืนแบบนี้นะ ใช่ เพราะตอนนั้นผมทำคลิปแล้วนะจริงๆคนดูผมทำคลิปแล้ว แต่ว่าผมลืมว่าผมมีลูกซองแล้วเว้ยตอนนั้นนะ มาไปกันต่อเลยดีกว่าหมดไปโอ้โหแต่ก็น่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะคนดู ดูดิผม4ครั้งได้มาแค่3โอ้ผมว่าน่าจะเยอะอ่ะ1 2 3อุ้ย10ออกอัน10ออกเว้ย มีแล้ว47มัน100เลย น่าจะ 2,000 เพชรได้มั้งผมว่าเนี่ย อ๋อเดี๋ยวอันนี้คืออะไรวะ อันนี้คืออะไรถ้า100อ๋อไม่ต้องแลกก็ได้เหรอ ถ้า100เราได้เลยเหรออันนี้คืออะไรวะ ไม่ค่อยเข้าใจวะไปกันต่อก่อนคนดูมี63โทเค็นนะตอนเนี้ย ไป มี73แล้วไปเลยอีก78แล้ว82อุ้ยไอ้10ออกโอ้โห10 15 18โอ้โห20เลย100แล้ว เราก็มารับของเหรอ หรือว่าอะไรวะมันไม่ให้รับของเหรอมันให้แลกเหรอ เราก็แลกไป เราก็ได้มา แล้วก็สวมใส่ ผมเหลือ2โทเค็นทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมขอดูซองก่อนแล้วกัน ตอนนี้คืองงๆกลัวไปทำอะไรผิด เดี๋ยวดูก่อนเด้อน้องลูกซองอยู่ไหนวะ ซอง เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าอัพแต่ละเวลเนี่ยมันใช้เท่าไหร่กันบ้างนะครับ เป็นหน้าอัปเกรด อันนี้ใช้30ถ้าเราซื้อไปเลยมันจะเท่าไหร่วะ30ก็คือ300หรอเขาขายใช่ไหม30ก็คือ300หรอ เดี๋ยวผมจะลองซื้อ แบบมาเปิดดู คุณดูว่าซื้อแบบซื้อกล่องของมันมาสุ่มเองมันจะได้มันจะกับไอเนี้ยอันไหนคุ้มกว่าวะ กับไอเนี้ยอันไหนมันจะคุ้มกว่ากันอะที่เรามาสุ่มเนี่ยอันนี้150เพชรเราจะได้ประมาณแค่5อันอะ ถ้า150เพชรได้5อัน5อัน5นี้แลกอันหนึ่งเหรออันนี้คือ1อันใช่ไหม5อันแลก1เหรอ ถ้าเราเป็น10เหรอ เดี๋ยวถ้าผมกำลังคิดอยู่ อันไหนคุ้มกว่าวะคนดู อันนี้มันกล่องนี้มัน10กล่อง10แลกกล่องหนึ่ง ถ้าเรา150ผมว่าซื้อกล่องน่าจะคุ้มกว่าเนาะ ว่าซื้อกล่องมันมีโอกาสได้โทเค็น10มาเลยใช่ไหม นี่ไงผมว่านะผมลองซื้อกล่องไปสัก 2,000 เพชรแล้วกัน งงๆนิดนึงนะกิจกรรมเนี่ยหมายถึงผมเนี่ยงงเอง ครับ 2,000 เนี่ย ลด700เพชร40กล่อง เปิดเลย ได้187โทเค็น 1,300 เพชรได้187โทเค็น อะไรวะเดี๋ยวผมงงมากเลย 1,300 ได้187คุ้มไหมวะ เพราะว่าถ้า30เดี๋ยวผมลอง11กล่องดู300เพชรอ่ะมันจะได้30โทเค็นเว้ย อันนี้ผมจะลองอันนี้คือ450เพชรเว้ย450เพชร400เพชรจะได้กี่โทเค็น400เพชรได้47ก็แต่ถ้าซื้อมันจะได้40ใช่ไหมก็ถือว่าคุ้มกว่า อ่ะผมจะลองอีก1,000 ได้2,000เพชรแล้วกันลด700ควรนะครับคนดูควรใช้นะ2,000เพชรลดไป700เพชรนี่คือเยอะมากๆเลยนะ นี่ ลดไปเนี่ย คุ้มนะ เหลือ 1,300 เพชร 1,300 อ่ะ 1,300 ดูดิ เกือบ200โทเค็นอ่ะ คุ้มมากนะ ผมจะอัพถึงเวล4ก็พอนะครับทุกคนนะ ผมอัพช้าเฉย เฮ้ย กดผิด แต่คลิปมันนานเนี่ย คลิป6นาทีแล้ว เอา คลิปนาน เดี๋ยวคลิปมันนาน เลื่อนขั้น มาอันแรกนะครับ 30 โทเค็น ผมไม่รู้ว่าไหนมันคุ้มกว่านะคนดู ผมไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการอัพเลย อัน2 60 เลยเหรอ ผมไม่มีแบบประสบการณ์ในการอัพของอะไรแบบนี้เลย เพราะผมแบบแทบไม่อัพเลย <laughs> เป็นคนที่แทบแบบไม่อัพของอะไรพวกนี้เลยนะครับทุกคน วิ่งเกือบถึง5นะ ทำไปเล่นไป เวล5จะเป็นเอฟเฟกต์สังหาร เวล6ก็จะเป็นโมเดลปืนใหม่ เวล7แล้วก็เวล8นะครับ ก็จะมีท่ามาด้วย แต่ว่าผมก็อาจจะไม่ได้เอานะครับทุกคนนะ อาจจะเปลืองเพชรไปนิดนึง ผมก็เอาไว้ใช้เฉยๆ คือเวล4นะครับ เห็นว่า นี่นะครับ เวล4เป็นที่เรียบร้อย เพราะผมไม่มั่นใจว่าผมจะใช้หรือเปล่า เพราะบางทีผมแบบ อัตราการยิง2เจาะเกราะ1ก็จริง แต่ว่าผมชอบความเร็ว reload อะเพราะผมยิงไม่ค่อยโดนอะซองยาว <laughs> ผมก็เลยอัพไปแล้วแบบไม่ค่อยเล่นนะครับทุกคน โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าแบบไหนมันคุ้มกว่านะครับทุกคนนะ แต่ ที่เปิดมามัน 1,300 อ่ะ ถ้าเราซื้อนะเว้ย มาเดี๋ยวผมลองเราซื้อเนี่ย โทเค็นละ42อ่ะ 42 มัน 420 ก็โทเค็นละ100เลยไหม40 เอ้ย โทเค็นละ10ไหมอ่ะ โทเค็นละ10ไหมวะ เดี๋ยวผมลองคูณก่อนแป๊บนึง 42 42 คูณ 10 น่ะ โทเค็นละ10นะครับทุกคน โทเค็นละ10เพชรนะครับ ถ้าเราซื้อนะ โทเค็นละ10 ถ้าเรามาซื้อกล่อง เราก็จะมีโอกาสแบบได้เยอะกว่า เพราะยิ่งมีไอ้ส่วนลดอ่ะ ควรมาซื้อนะผมว่า เนี่ย ไม่ใช่ นี่ ซื้อแบบไปกี่กล่องวะ นี่ ไป40กล่องนะครับ แล้วก็ใช้โทเค็นไอ้เนี่ย 2,000 เนี่ย ลดไป700นี่ก็คือแบบ โอ้โห ลดไปเยอะมากนะครับผม ช่วยได้เยอะมาก เดี๋ยวผมซื้อทอมสันทำคลิปไปเลยดีกว่า อันนี้กล่องละ50เพชรเหรอ อันนี้คือกล่องทอมสันใช่ไหม เดี๋ยวผมซื้อทอมสันไปอัพดีกว่า คลิปยาวไม่ว่า8นาทีละ ไม่เป็นไร อัพทอมสันดีกว่า เปิดเลยแล้วกัน ได้200เนี่ย เห็นปะ ถ้า194 ถ้า194 ถ้าเราซื้อเอา เดี๋ยวผมคูณให้ดูดีกว่า เผื่อคนดูยังแบบไม่ไปไหนเนาะ194 194 นะครับผมคูณไป10นะครับ 1,940 นะครับทุกคน 1,940 เพชร 1,940 เพชร ถ้าเราซื้อเอานะ แต่ถ้าเอาง่ายก็คือถ้าไม่มีส่วนลดก็ไม่ต่างกัน เพราะว่ามันได้เนี่ย 1,940 เพชรอะ อันนี้หมดละ คูปองหมด มันก็ตก ถ้าเราไม่ใช้คูปองอ่ะ มันจะตกอยู่ที่ 2,000 เพชรเว้ย ถ้า 2,000 เพชรก็ไม่ต่างอะไรกับซื้อเอาเลยอ่ะ จริงๆ ถ้าไม่ อันนี้ 2,000 เพชรก็ไม่ต่างอะไรกับ เราซื้อเอา เพราะว่ามันตกโทเค็นละ 10 บาทที่เขาขายอ่ะ หนูก็ลองประมวลแล้วก็ดู เขาเรียกว่าสตรีมเมอร์อะไรแบบสุ่มเยอะๆก่อนนะ คนดูอย่าเพิ่งใจร้อนเหมือนผมนะ ของผมก็แบบไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น ผมก็เลยไม่แบบอันเนี้ย เนี่ย208 208โทเค็นเหรอเนี่ยเขาขายเนี่ย208 1,900อ่ะ บางทีอัพแบบนี้อาจจะถูกกว่าก็ได้นะ เพราะมันมีส่วนลดในนี้ด้วย ใช่ใช่ใช่คนดู ถ้าใครไม่มีคูปองก็อาจจะอัพในนี้อาจจะคุ้มกว่านะ เพราะว่าผมมีส่วนลดไง ผม 1,300 ผมได้ประมาณเกือบ200โทเค็น เผื่อใครไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงนะ คลิปอาจจะยาวหน่อย แต่ผมอยากอธิบายให้ฟังจริงๆ ก็คือเนี่ย ผมซื้อไว้ เนี่ย 2,000 2,000 นะครับ 2,000 เนี่ย 2,000 ผมจะได้ประมาณ 2,000 เพชรเนี่ย จริงๆ ผมจะมีส่วนลด 700 มันจะเหลือ 1,300 ผมจะได้เกือบ200 โทเค็น ถ้ามีส่วนลด 700 อ่ะ อันนั้นคือคุ้ม แต่ถ้าใครไม่มีส่วนลด 700 อ่ะ เนี่ย เช่น 1,900 เนี่ย 1,900 ถ้าซื้อเอามันก็ 190 โทเค็นอ่ะ คนดูมันก็ไม่ต่างอ่ะ ผมว่าซื้อใช้ส่วนลด ผมรู้แล้ววิธีผมจะทำยังไงให้คนดูเข้าใจ <coughs> แต่ไม่มีใครเข้าใจอ่ะ มีไหมว่าส่วนลดคูปองซื้อ 2,000 ลด 700 อ่ะ ซื้อ 2,000 ลด 700 มีไหมไม่มีว่ะ อันนี้ซื้อ 3,000 ลด 600เดี๋ยวผมอัพ 5 ให้ดูแล้วกันลูกซอง แบบว่า ถ้าเรามีส่วนลดอ่ะ เรามาลดในนี้เลยก็ได้ ไม่ต้องไปสุ่มอ่ะ ผมรู้ละ ผมคิดว่านะ นี่ 42 420 เราก็มาใช้ส่วนลดนี้ก็ได้ ให้มันเป็น 50 โทเค็นอะไรแบบเนี้ย คนดูนึกออกไหม ใช่ใช่เนี่ย สมมตินะเต็มแม็ก เนี่ย เราก็มาใช้ส่วนลดในนี้ไปเลยอ่ะ อาจจะคุ้มนะ คนดูลองดูสตรีมเมอร์ท่านอื่นแล้วกันนะ ผมยังไม่มั่นใจ ผมไม่อยากคิดมาก ผมปวดหัว โอเค คลิปนี้เนี่ยจะเท่านี้นะครับ คลิปยาวมากเลย ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายนะครับ